สวัสดีครับ วันนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับของช่องของเรานะครับ จะมาเป็นความรู้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆครับไว้ตัดสินใจฮะ สำหรับการเลือกซื้อ BM F30 330e นะครับก็หลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ยเวลาขับทางไกลอ่ะถ้ามันไม่มีแบตเนี่ย มันไม่ค่อยประหยัดมันจะกินน้ำมันกว่าตัวเบนซินอีก แต่ผมอยากรู้ว่ามันจริงหรือเปล่าวันนี้ผมเอาคันนี้มาขับรถลงใต้ นะฮะ โดยที่ผมเติมน้ำมันจากเมกะบางนาใกล้ๆร้านของผมเนี่ย และขับวนในกรุงเทพมาเป็น100 โลแล้ว แล้วก็ขับออกมาตอนนี้เราอยู่บางสะพานแล้วเดี๋ยวผมจะไปเติมน้ำมันอยู่อีกทีที่ชุมพร ผมเติมมาเต็มถังเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูว่า มันวิ่งได้ทั้งหมดกี่โลและเดี๋ยวเรามาหารกันนะครับโอเคเดี๋ยวชมกันครับ กลับมาอีกครั้งนะครับตอนนี้ขับมาถึงอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรแล้ว แต่ผมตัดสินใจนะว่าผมจะยังไม่เติม เดี๋ยวขอไปเติมที่ แยกเขาปีบนะครับจะมีปั๊มอยู่ปั๊มใหญ่ อีกปั๊มหนึ่งเพราะว่า น้ำมันยังเหลืออีก เกิน1 ใน 4ของถังนะครับ แล้วก็เลขไมล์รวมที่ผมจับมาตั้งแต่ผมเติมน้ำมันนะที่กรุงเทพคือ575โลแล้ว เดี๋ยวจะดูว่า จะใช้น้ำมันกี่ลิตรนะฮะเดี๋ยวขออีกประมาณครึ่งชั่วโมง ตอนนี้เรามาถึง ก่อนถึงแยกเขาปีบนะครับ ระยะทางของรถ ตั้งแต่เติมน้ำมันมาคือ 619.2 กิโลเมตรส่วนน้ำมันในถังนะฮะก็เหลืออยู่ประมาณเกือบ1 ใน 4นะครับ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำมันกัน นะฮะแล้วก็จะดูว่ามันใช้ไปกี่ลิตร นะครับ มาดูนะครับมาลุ้นกันนะครับอยากรู้เหมือนกันนะว่า 330e ตัว F30 ที่ทุกคนบอกนักบอกหนาว่าเฮ้ยถ้าวิ่งทางไกลเนี่ย มันกินน้ำมันนะเพราะมันแบกแบตไปด้วย ไม่ได้ชาร์จมันจะไม่ประหยัด ทั้งหมดนะฮะ 34.6 30ประมาณ35 34.7 ก็เดี๋ยวมาคำนวณกัน เดี๋ยวมาดูเครื่องคิดเลขนะครับ 619.2 หาร 35 ใช้ไปทั้งหมด 17.7 นะกิโลเมตรต่อลิตรก็ถือว่าโอเคนะครับกับความแรงที่ได้ ก็เอาไว้เป็นตัวเลือกนะฮะสำหรับคนที่กำลังซื้อและคิดว่าเฮ้ยจะซื้อ 320i 320d หรือ 330ed นะครับมันเป็นตัวเลือกว่าเนี่ยกินน้ำมันอยู่ประมาณนี้ ส่วนความเร็วที่ใช้เนี่ยจะบอกว่า นะครับมันเป็นตัวเลือกว่าเนี่ยกินน้ำมันอยู่ประมาณนี้ ส่วนความเร็วที่ใช้เนี่ยจะบอกว่าเราใช้ความเร็ว เดินทางไกลเลยนะครับไม่ได้ขับช้าขับอยู่120กว่าขึ้นไปตลอดนะฮะดันข้างหน้าตลอด นะก็ถือว่าโอเคนะคุ้มค่า กับ แรงความแรงที่ได้แล้วก็ ค่าน้ำมันที่จ่ายไปนะครับก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปของเราครับ